เกิดอะไรขึ้นกับเขาคนนี้
คนเกิดวันที่ 9 ลักษณะนิสัยเอาแต่ใจ บทจะน่ารักก็น่ารัก บทจะไม่ฟังก็ไม่ฟัง บทจะงี่เง่าก็งี่เง่าสุดๆนะครับ ก็คือนี่คือคนเกิดวันที่ 9 เกิดวันที่ 9 เดือน 1 9บวก1เท่ากับ 10 เลข 1 คือความคิด เลข 0 หมายถึงเพื่อน เป็นคนเต็มร้อยกับคำว่าเพื่อนมาก ให้ความสำคัญกับคำว่าเพื่อนมาก ผมเลยเขียนว่ามีเพื่อนมากนั่นเองนะครับ แต่ในลักษณะของคนเกิดวันที่ 10 นะไม่ว่าใครก็ตามนะครับ เกิดวันที่ที่มีเลข 10 อยู่ ชอบเอาปัญหาคนอื่นมาเป็นปัญหาตัวเอง นะครับ 401 ถึง 402 พี่ริวอยากให้ลองนึกคิดดูมีหรือไม่มีให้ตอบตามความจริง
ครับ
มีเพื่อนหรือมีใครที่เราเคยสนิทตั้งแต่ก่อนเข้าวงการ นะครับ แล้วไปมาหาสู่เราบ่อยๆ แล้วเขาจากไปมีไหมนะครับ เพราะคนนี้อยู่ในเลขที่บ้านนี้หมายความว่าต้องสนิทมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเขียนว่ามีวิญญาณเป็นเพื่อน ต่อมาครับไปไหนไปด้วยคือ 9 ตัวคุณอยู่นี่ขับรถ นะครับ 13 กับตัวเลขเป็นคำว่าผี 3 หมายถึงคนรักหรือคนที่สนิท ถ้าไม่ใช่แฟนก็ต้องเป็นเพื่อน หรือคนในครอบครัวที่ไปไหนไปด้วยกับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมเลยเขียนว่าผีเกาะรถครับ
มีเพื่อนสนิท